อาจจะทำเป็นห้องเลยห้องอเนกประสงค์ให้มีลูก ทำไม่เป็น หนูก็เลยเอาเป็นภาษาเนี่ย
ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร เครื่องสังฆทาน พร้อมกับบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์
มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีตรายโยสุขีทีคายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัมภโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พลัง กายธรรมวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโน